สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมวัวชาโลเล่ครับ เป็นวัวชาโลเล่แม่เป็นบามั่นครับ แม่เป็นบามั่นครับพ่อเล่ครับตัวนี้เป็นลูกหลอดนะครับเป็นลูกหลอดแต่ใบหลอดหายครับ วัวสาวพร้อมผสมเลยครับตัวนี้นี่ครับตัวนี้มีคะแนนนะครับ ตัวนี้มีคะแนน เดี๋ยว นี่โครงสร้างดีครับแข้งขา ดีครับหลังตรงครับ หลังตรงสวยครับ นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึง ตื่นกลิ่นครับ นี่ท่านใดที่กำลังหาวัวมันเล่ครับ นี่ส่งสวยๆครับไปนี่พร้อมผสมเลยครับเป็นวัวสาวน้อยครับ วัวสาวน้อยนี่ เป็นลูกหลอดครับใบหลอดหายครับท้ายสูง เกือบ120เลยครับนี่แข้งขาดีขีบเท้าสวยโครงสร้างดี นี่ครับพร้อมผสมเลยนะครับนี่ตัวนี้เปิดไว้ที่30คะแนนครับ30คะแนนต่อรองได้ครับตัวเปิดไว้ที่30คะแนนครับ30คะแนนท้องว่างครับนี่30คะแนนต่อรองได้ครับวัวอยู่บ้านเขาดินใต้ครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ วัวบันเล่ทรงสวยๆครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เดินขาทกขาถอนไม่มีนะครับ หน้าสวยครับ เป็นลูกหลอดครับแต่ใบหลอดหายครับ ใบหลอดหายครับดูครับเดี๋ยวให้เดิน เดินง่ายครับ ลำตัวยาวครับโครงสร้างดีนี่30คะแนนครับต่อรองได้เอาไปพัฒนาใส่บีฟบัตเตอร์ใส่ชาโลเล่ครับ ทรงสวยๆงามๆแบบนี้ครับนี่ เดิน นี่ครับมันแค่ปิดกลิ่นครับวัวมันเชื่องอยู่แล้วครับ นี่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ครับ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็เพจ JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวให้วัวเดินก่อนเดิน นี่ครับ เชื่องครับมันแค่ปิดกลิ่นครับ เดิน โอ้ตัวนี้ครับเอาไป สวยครับ ท่ายืนก็สวยครับสง่าครับ แข้งขาดูข้อเท้า กีบเท้าสวยครับ ใบใส พัฒนาต่อยอดครับเอาไปต่อยอดนะครับท่านใดที่รักสายเนื้อครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ